สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ WoL News ฟังหู
ฟังหู
ไว้หู
ไว้หู
ผิดคนละทางด้วย เอาไม่เป็นไร
อ้าว
รายการเราดิบเถื่อนอยู่แล้วกับรายการ
รายการเรามาใหม่นะฮะ มันเป็นรายการน้องน้องใหม่ของช่องโลกออนไลน์
รายการใหม่ของ
ชื่อ WoL
World News นะครับกับ
News นะฮะวันนี้พิเศษนิดนึงแต่คนอาจจะเอ๊ะทำไมมีสาวสวยเข้ามานั่ง
ว้าว
อื
อยู่ตรงกลางด้วยอ่า
มเราอย่าลืมแนะนำก่อน
ใช่ครับ
แอดมินซันครับ
อ่าผมแอดมินตู่ครับ
และวันนี้พิธีกรใหม่ของรายการเรา
น้ำปั่นค่ะ
สุดสวย อืมขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว
น้ำปั่นให้เขาพูดนะ
โอ้ย
อืมน้ำปั่นสวยๆเรานั่งนั่งตัวตัวเราใหญ่กว่าน้ำปั่น
สุดสวยนะฮะ
<laughs> นะครับก็
ครับ
WoL News ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นรายการเล่าข่าว
เล่าข่าว
แบบฟังหูไว้หูเลยนะ
ใช่
<laughs> ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาจนถึงวันนี้มีอะไรบ้างเราก็จะมาสรุปให้กันให้กันฟังแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์ให้เขาฟังนิดนึงอืม
เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ
ครับผม
ข่าวแรกก็เป็นข่าวสลดใจนะครับกับเครื่องบินตกนะครับของ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
นะครับ เป็นเครื่องบินขนส่งของท่าอากาศยานกองทัพ
ของกองทัพอากาศ
อากาศสหรัฐอเมริกาที่อัฟกานิสถานนะครับผมซึ่งก็ทั้งหมดก็มีเสียชีวิตไปทั้งกัปตันและลูกเรือก็เจ็ดศพนะครับ
ใช่ ต้อง เจ็ดศพ ใช่
ซึ่ง
อันนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจเลยเนาะ
หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นคลิปนะ คลิปค่อนข้างชัดเจนมากในในใน
อืม
YouTube หรือว่าในสื่อต่างๆเนี่ย ซึ่ง ที่ผมนำข่าวนี้ขึ้นมายกเป็นประเด็นแรกเลยก็คือ ทำให้ผมคิดถึงตอนที่ถ้าผมเป็นตอนนั้นอ่ะได้อยู่ในภาวะตอนนั้นน่ะ
อืม
คุณจะคิดไงคุณน้ำปั่น
อ่ะ
คือแบบเครื่อง คือต้องเล่าขอเล่าก่อนแล้วกันนิดนึงคุณจะได้อินกับเรื่องว่า
อ่ะต้องเท้าความนิดนึง
อ่านี่แล้วกัน
อ้าว
<laughs> อ่านี่แล้วกัน นี่คือเครื่องบินกำลัง take off ออกจาก landing
ออกจากสนามบินวิ่งปึ๊บปกติอยู่นะฮะ
คนอ่าปึ๊บ อ่าขึ้นไปปุ๊บเสร็จแล้วเกิดอะไรไม่ทราบเครื่องแบบนี้แล้วก็ตก
เขาก็พูดกันไม่มีเหตุการณ์อะไร ตกลงมาตุ้ม
ปึ้ม คุณเป็นลูกเรือในนั้นครับ เป็นเจ็ดคนหนึ่งในเจ็ดนั้นคุณคิดยังไง
ตายแน่
ตาย
สวดมนต์
ส่วน
ส่วนบนโอเคครับ
นึกถึงที่ดีๆ เราจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
อืมโอเคืโอเคนะครับ
อ ม แล้วถ้าเป็นคุณอ่ะคุณคิดยังไง
ไม่ดี
ก็ผม
เอ้ยมันเศร้านะ
ในตัวแทนคริสเตียนก็ ก็
นึกถึงพระเจ้า
ก็คงนึกถึงพระเจ้าก่อนนะครับ จริงๆผมก็นึกถึงตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ก็ก็ก็หวังว่า
อืม
เราเรารอดแล้วหวังให้คนอื่นเขาสบายด้วยแล้วกันเราคิดว่าคนที่อยู่ข้างหลังเราดีกว่าผมคิดอย่างนั้น
อืม
แต่ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายอะค่ะ
มากกว่า อืมแน่นอนนะก็แสดงไงก็แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันแต่
ใช่ก็จริง ทางญาตินะ
ยังมีประเด็นอีกหลายประเด็นที่ว่ายังไม่รู้ว่าสาเหตุตกเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆเลย
ตอนนี้กำลังหากล่องดำอยู่
ที่แน่ๆเลย พอตกปุ๊บ ตาลิบัน
อ่า ประกาศออกมาพูดเลย
ออกมากาออกมากาศเลย
เป็นฝีมือผมเอง <laughs> เขาก็พูดกันแล้วดูลักษณะแบบว่า
ฉันทำ ฉันทำ อืม
เฮ้ย อเมริกาบอกใช่เหรอตาลิบันทำไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอ่า
มันอย่างนั้นมันเสียหน้าเกินไปนะ มันดูแล้วมันเสียหน้า
อ่า อืม
ถ้าพูดถึงมันดูลักษณะว่า เฮ้ย มันไม่ใช่นะ เสียความเป็นอเมริกาหมด
อืม
อเมริกาก็เลยพูดว่า เครื่องบินมันเกิดจากการสินค้าที่มันตก
อ่าเพราะว่าขึ้นไปแล้วไม่รัดของอย่างนี้ปุ๊บของอะไรมาถ่วงอยู่ข้างหลังเครื่องบินก็เกิดอาการแบบนี้แล้วก็
อ่า เขาก็พูดมา ใช่ เซ
ร่วงลงมา
ตกเลย อันนี้ก็เขาวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะก็ยังไม่รู้ต้องดูกล่องดำ
เครื่องบิน อ่ะ ทีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ากล่องดำเนี่ยค้นเจอหรือยัง
ใช่ ต้องไปดูกัน
จริงๆก็ตกในสนามบินนะน่าจะค้นเจอง่ายแต่ไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ
แต่ทั้งเจ็ดศพ
ข่าวต่อไปในวันที่หนึ่งที่เกิดขึ้นครับมีอะไรบ้างครับคุณน้ำปั่น
ค่ะก็ YouTube บ้านเรานะคะ ก็มี เพลงนี้ถูกปล่อยออกมา อ่าของศิลปิน
อืม
ทรี ทู วัน แห่งค่ายกามิกาเซ่นะคะ featuring กับใบเตยอาสยาม
โอ้ว้า
อืมสุด
โอ้
วเพลงอะไรครับเพลงอะไร
ยอด
ชื่อเพลงว่ารักต้องเปิด
อ่ะ
อ่
โอ
วงเล็บแน่น้อก
า แน่นอกนะครับโอ้
แน่นอกอ่า
อ่า
โห
นะ
คุณน้ำปั่นได้ดูยัง
ก็ อ่าเห็นเพื่อนเอามาโพสต์ลงในแบบว่า Facebook
อื ม ผมนี่แหละครับคนหนึ่งโพสต์ลงไปในในเพจของโลกออนไลน์นะครับ
แล้วทีนี้ <laughs>
อืม
ค่ะเขาบอกว่าเพิ่งเปิดตัวเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
อืม
แต่วันนี้ณปัจจุบันนะคะยอดวิวเนี่ยไปเกือบสองล้านแล้วค่ะ
วันนั้นที่ผมดูเนี่ยวันแรกเลยนะ
อืม
พอออกปุ๊บผมดู เหมือนจะรู้ไว้ก่อนเหมือนจะรู้ก่อนเลยเรื่องแบบเรื่องแบบอะไรเปิดอกเนี่ยนะครับก็
<laughs>
อืม
อืม
ประมาณว่าประมาณเก้าแสนแล้วอะ
โอ้วันแรกเก้าแสน
ผมดูช่วงบ่ายๆนะ
วันแรกเก้าแสน
เออ ก็เก้าแสนแล้วเออ
เย็นก็น่าจะล้านแล้วนะผมว่า
เนี่ยวันนี้มาประมาณผ่านมาประมาณสี่ห้าวันแล้วก็อืม
อืม มีคนมา cover เพียบเลยแล้วก็มีคนซ้อมท่าเต้นแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหมโอ้โหแต่ผม
ใช่
สุดยอด
ดูผมดูแล้วน้องๆคามิกาเซ่ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผม
แน่นคน featuring ใช่ไหม
อ๋อนะ
อ
คนฟิตก็ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า
ืม
เอ็ม วี ก็ไม่ได้ฉับฉวยเนาะ
อืม
อืม
แต่ก็แค่แค่แบบอืมพองามพองามอยู่
พองามพองาม พอหน้า
คงจะแน่นฟองน้ำกันซะส่วนใหญ่นะครับ
โอ้คุณก็ไปพูดเข้าอย่าคนเขาว่า
น่าเกลียด
เออคุณนี่
น่าเกลียดอ่ะ
อ่ะพอพอ
อ่ะ
อ่ะ
ข่าว
แล้ว
ข่าว
ต่อไป
ข่าวต่อ
ข่าวต่อไปวันที่สองนะครับ
ครับผม
นี่เลยวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเนี่ยบอกละเอียดเกินไปแล้วผมรู้สึกว่าผมผมดูในมอนิเตอร์แล้ว
อืม
คุณน้ำผันตัวเล็กเพราะว่าผมยื่นหน้ามากเกินไปนะครับไปดูไอรอนแมนยังเขาเข้าตอนที่หนึ่งแล้วดู
<laughs> ตัวใหญ่นะ เออ
ยังอ่ะไม่มีคนพาไปอ่ะ
ยัง นั่นไงครับคุณตู
ใช่รอผู้กำกับเลี้ยงอยู่นะครับเนี่ย เขาบอกว่าจะเลี้ยงนี่ถ้ายอดวิวถึงห้าพันใช่ไหม
ไอ้ผู้กำกับ ไอ้ผู้กำกับช่องนี้มันใคร อ่ะ ผมไปดูมาแล้ว
อืมเสียตังค์ไม่ใช่เหตุเลยคุณ
ถ้าใคร ถ้าสมาชิกเพจเราก็จะเห็นว่าผมโพสต์บัตรลงไปด้วย
อืม
จริงๆผมไปดูสี่ห้าคนแต่ผมชี้ให้ไปดูสองคนนะ
<laughs> แก้ข่าวซะงั้น
เลี้ยงด้วยนะแต่วันนี้ไม่ไม่เลี้ยงทีมงานเลี้ยงเพื่อน
อ่าฮะ
ก็
เนื้อเรื่องเป็นไงคุณ
เขาโปรโมทเลยครับว่าแหมแบบคนหลายคนพูดเลยครับว่าได้ข่าวออกมาสักครู่หานิดหนึ่งนี่เลย
โอ้โห
อ่า สองวันแรก ทำลายสถิติทุกอย่างนะครับก็คือว่า ทำลาย ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทนี่คืออะไรนี่คือของเขาเองสองวันแรกออกมาเนี่ยในประเทศไทยนะในวันพฤหัสเนี่ยทำลายสถิติเปิดตัว วันที่สองสูงสุดนะของเก่านี่ชนะ
อืม
The Adventure ยี่สิบสามจุดแปด ล้านบาทนะ
เอ้า
อืม
แล้วพี่มากอะคะพี่มาก
เออ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราฟังนี่ก่อนยังทำลายสถิติ
พระโขนง อืม
รายวันพฤหัสอีกอ่ะ มันยังจะแบ่งวันพฤหัสอีกอ่ะ
<laughs> เขาอยากชี้
เออ
เอ้า
ชัดไง
วันพฤหัสทำลายชนะ
กลัวไม่รู้ไง
อืม
Breaking Down สองนะครับยี่สิบสามล้านบาท
อืม
และก็ยังมีสถิติล่าสุดนะครับ
เป็นเวลาไหมคุณ
เออเวลาแปดโมงนะ ไม่ใช่ละมันก็จะเกินไปนะ
เจาะลึกเลยนะเนี่ย
แปดโมงโรงหนังไม่เปิดเลย
อืม นั่นแหละทำลายสถิติคนไปยืนรอประมาณนี้แต่ยังไงเออเมื่อกี้ว่าไงนะ
อืมพี่มากหนูเหรอคะพี่มากพระโขนืง
อ มพี่มากเนี่ยผมไปสืบข่าวมาประมาณว่าแค่วันแรก
อืม
ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง
ยี่สิบสี่
เฉียดนิดนึงเฉียดนิดนึง
ล้านบาท เฉียดกันนิดเดียวแต่ตอนนี้พี่มากไปเท่าไหร่ละ
อือหือ แตะห้าร้อยล้านแล้วค่ะ
อื้อหือแปดละ
แตะแล้ว
ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะ
อืม
ไปดู แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไปดูกันหลายรอบแล้ว
ดูยัง
ดูดูสองรอบ
โอ้โหดูสองรอบ
ดูสองรอบ
ดูสอง
ดูสอง
ถึงว่า
รอบ
รอบ
ไม่ดูไอรอนแมนนี่มีตังค์ไปดูไอรอนแมนอีกรอบนึงนี่เองนะ
ดูรอบเดียวจบเลยเนี่ยอ่า
อ่าฮะ ก็เนี่ยพี่มากก็ยังแต่ว่าถ้าเทียบพี่มากกับในประเทศไทยอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเทียบกับไอรอนแมนทั่วทั่วโลกก็
อืม
อุ้ยอันนั้นมันชนะอืม
คงสู้เขาไม่ได้เขาอยู่แล้ว แต่อันนี้พูดถึงทั่วโลก
คนไทยนี่มีตังค์แล้วเนี่ย มีตังค์ดูหนังแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> เรื่องนึง
ใช่พูดถึงคนเอออะไรนะ
เรามานั่งคำนวณกันกับตู่
ทำ
ใช่
ก่อนที่เราเข้ารายการเราคุยก่อนที่เราคุยเรื่องข่าวนี้
เล่นไป
เออบอกว่าที่อ่าพี่มากพี่มากเงินนี่ปาเข้าไปห้าร้อยนะใช่ไหมแต่สิ่งที่สำคัญ
พี่มากมันได้ค่าบัตร ห้าร้อย
ค่าป๊อปคอร์น
ที่สุด
ค่า
คือค่าป๊อปคอร์นเนี่ยแหละปาไปแล้วเจ็ดร้อยล้าน
ค่ากินอาหารก่อนแบบเงิน
ผมว่า
ผมว่าค่าป๊อปคอร์นนะพันกว่าล้านเชื่อ
สะพัด อืม
ใช่มันน่าจะเหยียบขึ้นนะ
ผมว่า รวมทั่ว
ใช่
รวมทั่วประเทศเนี่ยพันกว่าล้าน
เพราะว่าแกตัดแอร์ตัดไฟนิดนึงไงลดแอร์ให้เบาจนมีข่าวลือขึ้นออกมาทำไมแอร์มันน้อยเออ
อ่ะ พอพูดถึงเรื่องนี้
จะยิงกันเหรอ
พอพูดถึงเรื่องนี้พูดพูดถึงเรื่องในโรงหนังครับผมก็พอพี่มากนี่แหละ
อืม ใช่
สคบตรวจสอบเลย
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
อืม
อืมไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบเรื่องว่าได้ห้าร้อยล้านยังไงนะแต่ตรวจสอบโรงหนังทั่วประเทศครับ
สกปรก
กำลังจะออกเป็นโรงอะไรจะออกเป็นกฎหมาย
อืม
ร่างเป็นพระราชบัญญัติเรื่องราคาค่าอาหารเรื่องความสะอาดเนี่ยนะอะไรพวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงยังไงก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนรัฐบาลทั้งสี่ห้ารัฐบาลก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้เห็น
อืม โอ้โห ผมว่าทำไม่ได้หรอก
พี่แต่ว่าเราจะไม่พูดไงรัฐบาล
อ๋อเราไม่พูดเราไม่พูดเรื่องเรื่องเรื่องแบบแบบแบบ
เรื่องการเมืองบลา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 
เรื่องการเมืองไม่พูดไปนะครับอืมวันนั้นปูไม่น่าพูดอย่างนั้นเอ้ยไม่ได้นะครับอ่ะวันข่าววันต่อมาครับวันที่สามนะครับพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับอืม
การเมืองเซ็นเซอร์อืม อ่า ข่าวอะไร
เป็นสาวก Android หรือว่าสาวกเอ่อ Apple
แอปเปิล
โอ้แอปเปิล
ลุงจ๊อบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลุงจ๊อบ
อืมผมนี่พวกสองหัวครับที่เราถ่ายทำอยู่ก็เพราะลุงจ๊อบนะครับแต่โทรศัพท์ที่ใช้ก็เป็น Android นะครับอ่ะ Samsung
ซัมซุงเปิดตัวอีกแล้วครับ
เอส สี่นะครับผม
อืม
นี่ไม่ทันไรออกมาทีหลังเนี่ยจะไล่ทันไฟเขายังมีอะไรนะอ่า iPhone เอส สี่ ใช่ไหม
เอส สี่ สี่ เอส
หรือสี่
โฟร์เอส
เอสเออเหมือนสร้างสรรค์
โฟร์เอส อ้าวใช่
คุณภาพไม่ใช่
โฟร์เอสสร้างสรรค์
อ่า
ไม่ใช่แล้วนะครับก็ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะคนสำหรับแฟนแฟนที่รอข่าวสาวก Galaxy อืมไม่ต้องรออีกแล้ว
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ซื้อ
อืม
แต่จริงๆก็เราพุ่มกลับอีกเหมือนกันนะ
คือ คือไม่มีใครรอครับคือยังไม่มีตังค์เลยนะเพิ่งเพิ่งซื้อไปเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะอืม
ถ้าพูดถึงอะ อืมแล้วคุณไปดูยังว่าของตัวเนี้ยของซัมซุงเนี่ยดีกว่า
ฟีเจอร์มันยังไง
เป็นยังไงรูปร่างลักษณะข้างในโปรแกรม
ผมไม่มีตังค์ซื้อเลย <laughs> ผ่านผ่านอ่ะมาข่าววันที่สี่กันดีกว่า
อ่าข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าติดตามอีกเหมือนกัน
อ่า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 เอาข่าวผมก่อนก็ได้อ่า
ข่าวอะไรครับ
อ่ะขึ้นก่อน
ผมมีความปลื้มและชื่นชมมากเลยครับ
อ่า
นี่เป็นข่าวที่แบบ
สาวไทย
อืม
มาแล้วครับการ
ข่าวนี้
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ประกวด การประกวดสาวไทย
ข่าวนี้ประเทศคนเขาชอบนะ
ไม่แพ้ชาติใด
ต่างประเทศเขาบินมาดูถึงกับที่เมืองไทยเลย
นะ นี่ถือว่าเป็นนี่ถือว่าเป็นการประกวดระดับระดับ
ระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยนะครับกับ
ใช่
มิสทิฟฟานี่ สองพันสิบสาม นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
ครับ
ยี่สิบสอง นะครับ ที่คว้ามงกุฎที่มิสทิฟฟานี่ก็คือคุณชื่ออะไรนะ
ตัดนัน
เน
เนตร
เนตร
เนตรนภาดา
นา
เนตรนภาดา
กัลยานนท์ก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งผม
อืม
อันนี้ก็ได้แหล่งข่าวจาก เอ็ม ไทยนะครับ โอ้โห ก็จัดกันที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยานะครับ
ดู
อืม
ที่นี่นี่ระดับโลกนะครับผม
ที่เนี่ยสุดยอด
อืม
พูดคนฮ่องกงเขารู้จักหมดอ่ะ
ตู่ตู่ดึกๆก็เปลี่ยน
เป็นหน้าเป็นตา
อืม
เสื้อแต่แอบไปดูบ่อย
แอบไป
ผมไปเต้นอยู่ตรงนู้นอ่ะได้ค่าตัวดีเลยนะ
เออ นี่ก็หลุดไปจากทิฟฟานี่โชว์
ทำมาหมดแล้ว
อ๋อทำมาหมดแล้วโอ
อ๋อทำหมดแล้ว ยกเว้น้ขากลางใช่ไหมครับ
อืม อ่ะต่อไปนะคะข่าวต่อไปวันนี้ลงหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยนะคะ
คุณไปพูดจะเสียเลย
ตอนแรกดิฉันก็ไม่รู้จักเขานะคะว่าเขาคือใคร แต่รู้จักก็เพราะหนังสือพิมพ์นี่แหละค่ะ
คุณไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าวคุณไม่รู้จัก
เพราะไม่ไม่ได้ซื้อหนังสือประเภทนี้อ่าน
คุณ คุณถามผู้ชายสองคนดูสิครับ
ดิฉันเป็นผู้หญิง แม็กซิมค่ะ เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ
อ๋อ
อืม
ร็อกซี่แม็กซิม
อ
มีคลิปหลุดไปืใน YouTube อะค่ะเหมือนแบบเล่น
ม
ยาเสพติดเหมือนสอนเด็กดมเคตามีน
อืม
อ๋อ
ก็กำลังเป็นข่าวฮือฮานะครับ
ใช่
สำหรับน้องล็อกซี่แม็กซิม
คุณดูคลิปยังคลิปนี้
อืม
ผมรู้แต่ว่าผมอยากเล่นแป้งกับเธอมากเลยครับ <laughs> ผมผมดูแล้วผมอยากเล่นแป้งกับเธอมากมากเลยครับ
ก็คลิป
เขาบอกว่าเป็นแป้งใช่ไหม
เขาดมจริงๆป่ะ เขาดมเข้าไปจริงๆเหมือน
คือ
จริง
นี่เลยอะ
ในคลิปอาการคลิปเพราะตอนนี้คงไม่มีใครตามคลิปได้แล้วมั้ง เพราะว่า
น่าจะโดนเอา
เขา
ๆก็ดูอ่ะ
ลงแล้ว
ไล่ลบไปหมดแล้ว
เราก็เล่าให้เขาฟังหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงก็มีผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียง
กับ อ่า กับเด็กเด็กน้อย
อ่าแล้วถือถืออ่าอะไรสักอย่างที่เขาบอกเป็นแป้งอ่า
ผงสีขาวที่เขาเรียกว่าแป้งอ่ะอืม
สีขาวเสร็จปั๊บปุ๊บแล้วไอ้เด็กน้อยก็เรียกเด็กน้อยมาอ้าวหนูหนูมานี่หน่อยเขาไม่เอ่ยชื่อนะอืม
เนี่ย พี่จะสอนวิธีการ
สูดดม
เล่นแป้ง
อ่าเล่นแป้งปรากฏสูบไปทีแรกดมปั๊บเด็กมันก็สูบ
เออ
แล้วผู้ใหญ่ติดใจเอ๊ะมาใหม่เด้มาใหม่เด้อ่าคราวนี้ก็เป็นเกิดโลกออนไลน์แพร่เลย
เอออ๋อ ผมผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาถ่ายทำตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับ
ผมว่าน่าเป็นไปได้นะ
เป็นวิธีการสอนเล่นแป้งให้กับเด็กนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจกันว่า
ใช่ เขาคิดว่าคนเขาคิดว่าไปดมอะไรนะเขาไม่รู้นะ
นี่ผมอ๋อนี่ นี่เขาแบบไม่พอใจว่าเราช่วยน้องเขาอยู่ ผมรู้แต่ว่า
ไม่ได้ไม่พอใจงง
ไอ้พวกผมสองคนไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สถานีตำรวจอะ
อืม มีถึงกับท่าน
สองวันและอยากเจอน้องล็อกซี่มาก
นั่นนะ อืม
ออกข่าวสองวัน เชื่อป่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีอีก
โอ้ยมันน่าจะเงียบแล้วเพราะว่า
เปล่าสถานีตำรวจเรียกน้องล็อกซี่ไปสืบสวนที่ยอไกล
ท่านเขามาคุยแล้ว สืบอย่างอื่นเปล่า
เราปล่อยเข้าไปเถอะ
เหมือนกับคลิปคลิปล่าสุดที่ดินแดนวิ่งอ่ะคุณเห็นป่ะ
อะไรเอ่ย
ที่ตำรวจวิ่งอ่ะที่เขาบอกว่าพาเด็ก
ภาพ
ที่คุณดูป่ะที่มันพาเด็กไปเขาบอกว่าพาน้องไปข่มอะไรนั่นน่ะ
อ
อ๋อ
ื
อืมที่มันเนี้ยโอ้โหเป็นโจทย์จันเลยนะดาบนี่ดังเลยอ่ะดังข้าม
ม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
มันมันก็เป็นมวยถูกคู่กันแล้วนี่คะ
คืนยิ่งกว่าเดอะสตาร์
อื
ใช่มันก็มวยถูกคู่
อ่า
มถูกคู่ถูกคู่แล้ว
อืมอืม
ก็ว่ากันไปนะข่าวนี้คนก็ตามดูกันว่า
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากระแสจริงไม่จริงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
เป็นยังไง ใช่ก็ต้องสืบกันต่อไป
ต้องสืบต่อ
เอามา
ว่าเป็นยังไง
ไปแต่ว่า
มาข่าวต่อไปดีกว่าค่ะ
<laughs> รู้สึกว่าพอพูดเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นเราสองคนวันนี้ไม่มีสองคนไม่ไม่มีผู้หญิงมานั่งอยู่นี่นะ เราจะคุยกันเรื่องนี้มันมากเวลาเกรงใจผู้หญิงฮะ
อืม
เดี๋ยวเขารู้จักเรามากขึ้นก็คงจะดีกว่านี้นะครับ อ่ะ
อ่ะข่าวที่
มีข่าวหนึ่งที่เป็นเรื่องฮือฮาในอินเทอร์เน็ตเลยครับผมอืม
ในจงกัวประเทศจีน
ในประเทศจีนกับตึก
ครับผม
สำนักงานใหม่ของหนังสือพิมพ์
ข่าวนะ สำนักข่าวหนึ่งแห่งหนึ่งดีกว่าอืม
อ่า เออสำนักเขาบอกหนังสือพิมพ์นะ
คุณน้ำปั่นเคยไปเที่ยวยังที่สถานที่นี้
อ่า
ยังค่ะ
โอ้โห ถ้าคุณไปนะ คุณปลื้มแน่เลยผมอ่ะ
นี่นาซาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ดูไกลๆน่าใช่นะ
กำลังจะปล่อยจรวดก็คือเรื่องของเรื่องครับ
นี่มันจรวดละ
เดี๋ยวเราเอาภาพลงให้ดูนะครับเรื่องเรื่องเขาสร้างตึกประมาณรูปเป็นทรงประหลัดขิกเนี่ยครับ
ใช่ อ่า อ่าท่านปลัดขิกอ่า
แบบนี้ซึ่งก็มีคนไปแบบในพวกชาวออนไลน์ของเราแบบเราเนี่ยครับ ก็ไปปล่อยอินเทอร์เน็ตมากมายเลย
ใช่ แพร่หลายเขาบอกตึกนี้เป็นตึกที่สวยงดงาม
อืม
ดูมีศิลปะอ่า
อื
มันคือศิลปะ
ม
ใช่ อาจารย์เฉลิมชัยคงจะพูดอย่างนี้นะ
เขาก็เลยแบบทางจีนนี่แบบรี
อืม จะเพิ่มอีกสองตึกขึ้นมา
เริ่มให้แก้ไข
ใช่ ให้แก้ไข
เพิ่มอีกสองตึกให้สร้างตึกกลมๆวางข้างๆแบบนี้
ผมไม้กลมๆ แล้วก็เอาอะไรมาคุมตึกอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ควรจะมีพลาสติกคลุมตึกนะครับ
ใช่ไม่งั้นสิ่ง
โอ้ย
สิ่งประหลัด
ไม่งั้น
เดี๋ยวมันสกปรก
เพื่อ เพื่อความปลอดภัย
ใช่ทางการจีนเขาสั่งมาอย่างนี้นะ
นะครับของ ของโลก
กลัวฝุ่นเกาะเลยค่ะ
ฟังหูไว้หู
ว่าโอ้ย
ฟังหูแต่อันนี้ไว้หูไว้หูเลย
ไว้หูนะครับอ่ะก็ข่าวในรอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะ คุณมีข่าวอะไรมาเพิ่มเติมไหม
ใช่ ข่าว ข่าวนี้เป็นข่าวที่แบบว่ากึ่งดีใจกับเสียใจครึ่งหนึ่ง
อ่ะว่ามา
คุณที่เป็นข่าว อ่า เกี่ยวกับโรคคนสำหรับคนพาร์กินสัน
อ
หรือโรคภาษาไทยเรียกว่า
ื ม
สันนิบาตลูกนก
ครับ
ว้าวอันนี้พยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
พยาบาล
อยู่แถวช่วงอโศกครับ เวลาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นช่วงบ่าย มีลุงคนนึงขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับผม
ก็ขับธรรมดาแหละ คนก็คิดว่า เอ๊ะ ลุงคนนี้มันขับกวนเนาะ ตอนแรกคนยังไม่รู้ว่า
อ่า
เอ๊ะ คนนี้เป็นลุง
เฮ้ยปั๊บไฟเลย
ไปอ่า ตัดปั๊บ อีกคนนึงไอ้คนที่คู่กรณีก็ด่าให้แจกกล้วยหอมแจกอะไรไป
ลุง เออ
อ่า พอแจกไปเสร็จปั๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ
แจกนิ้วด้วย
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ
ลุงอ่ะลุงอ่ะเออเออ
เออ เออ
เออลุงก็ประมาณนี้อืม
เสร็จปั๊บตำรวจเรียก ก็เรียกมาก็บอก อ้าว คุณมีเรื่องอะไรเหรอ ก็คุยกันพอรถจักรยานยนต์คันนั้น
อืม
พอถอดหมวกปั๊บ
อืม
ผู้ชายคนนั้นครับ ตกใจในความหล่อของลุงครับ ตกใจเลยครับว่าอ้าวลุงอายุหกสิบ
ลุงอายุเท่าไหร่แก่มาก
ประมาณหกสิบ
หกสิบอืม
อ่า ก็ถาม อ้าว ลุง ผมขอโทษนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นลุง ลุงมาขับรถอย่างเงี้ย
อืม
มันอันตรายนะ แล้วลุงเป็นไรเหรอ เขาก็เลยบอกว่าเป็นโรคสันนิบาตอืม
อืมหรือพาร์กินสัน
อ่า หรือพาร์กินสันน่ะ เขาก็เลยบอกว่า อุ๊ย ลุงทำไมทำงานอย่างนี้ล่ะ เขาก็แบบรัก น่าจะส่งเอกสารนะผมกำลังติดต่อเจ้าของคลิปอยู่
อืมอืมอืม
ติดต่อไม่ได้ โทรไปไม่ติด
อื
อืม แต่โรคนี้จะเป็นยังไง
ม
มาถามครูผู้รู้ครับ กับคุณน้ำปั่นครับอ่า
น้ำปั่นครับ คุณน้ำปั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพาร์กินสัน
เป็นไงครับโรคนี้ผู้เชี่ยวชาญ
จะสั่นนะคะจะเป็นมากที่มือที่เท้าแล้วก็
อย่างนี้เหรอครับสั่น
ปากสั่นข้างสั่นอะไรเงี้ยจะไม่สามารถแบบ control อาการ
อืม
อ๋
สั่นได้
โอ้ แล้ววิธีแก้หรือรักษานี่ถ้าแบบเอาโบ
อ
ออเดิร์ฟนะ เอาแบบออเดิร์ฟ
เด้อ
เบาๆเบาๆ
ก็ต้องไปหาหมอก็ต้องใช้ยา
ต้องใช้ยา
ต้องต้องไปโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยป่ะครับ
<laughs>
ไปโรงพยาบาลกรุงเทพแวะไปหาน้ำปั่น
อ้าว
ไปศิริราชก็ได้
ได้นะครับ
เป็นศิริราชอืม
อ๋อ โอเค
แต่โรงพยาบาลกรุงเทพก็ถูกนะประกันประเกินอะไร
แล้วผมก็เผื่อเผื่อว่าโรงพยาบาลกรุงเทพจะให้สปอนเซอร์กับรายการบ้าง
คือคนไข้พวกนี้จะแบบมีอาการแบบเดินลำบากปวดเมื่อยตาม
โรค
อ๋
ตัวอะไรเงี้ยการเคลื่อนไหวก็จะเหมือน
อืม
ออืม
แบบเหมือนหุ่นยนต์อะแข็งแข็งอะไรเงี้ย
ขัดขัดไหนคุณสาธิตให้คุณคันนี่
อืมเคลื่อนไหวช้าพูดช้า
อ่า เป็นอย่างนี้
คุณ
หน้าหน้าเขาจะหน้าแบบเหมือนหน้าตายอะหน้าเฉยๆ
นะ
อุ้ยแล้วถ้าอย่างนี้ถ้า
อะไรเงี้ยแล้วก็จะเหมือนแบบเวลาเหมือนใส่หน้ากากอะเวลาคนว่าเขาจะเหมือนเหมือนกวนวีนเขา
อ๋
อืม
อะ
อ
อ มันเป็นสาเหตุ
ืม
เออเหมือน
ที่เขาคิดว่าเขากวนตีนเนาะ
ยังไงก็
ทำหน้ากวนวีนเหรอ
ใช่
ยังไงก็ลองดูนะครับ
อะไรเงี้ย
ใช่ก็เป็นหนึ่งไลค์
ว่า
กดไลค์ให้เขาเป็นกำลังใจให้กับเขาแล้วกันนะ
ว่า ก็ลองไปกดไลค์ไปแชร์อะไรก็ว่าไปเผื่อเขาจะดีขึ้นนะครับ
อ่า เป็นกำลังใจสำคัญต้นทุนต่ำนะคุณ
อืมโดยคุณต่ำ
ถ้าพูดถึงนะ
มันช่วยได้จริงเหรอ
<laughs> ม็อบขั้นต่ำยังทำมาแล้วเลยคุณ
อืมอ่าโอเคอย่าพูดเลือกเข้ากันเมืองอีกแล้วอืม
อ่ะ ก็วันนี้มีข่าวอะไรอีกครับคุณน้ำปั่น
คุณน้ำปั่นมีข่าวอะไรฝากไหมครับของคุณน้ำปั่น
อืมอ๋อ
ไม่มีเลยคุณน้ำปั่นมาเซอร์ไพรส์อยู่ดีเรียกตัวเข้าไปรายการเดี๋ยวจะมาร้องเพลง
อ่า
อะไร อย่าลืมดู Take Me Out วันที่
อ๋อ
Take Me Out
สิบหก
นี่เลยนี่เลยฝากฝากฝากหน่อยเดี๋ยวปิดรายการละฝาก
อ่ารายการ Take Me Out เอาฝากท่านผู้ชมนิดนึง
อย่าลืมดูนะคะ
รายการ
รายการ Take Me Out Thailand นะคะ ทางไทยทีวีสีช่องสามนะคะวันเสาร์บ่ายสอง
แล้วคุณคุณ
โอ้คุณเอาจริงเอาจัง
โอ
เอาจ้ริงๆ
เอาจริงเอาจังคุณออกมากี่เทปละ
อ่าอ่า อ่า
เก้าเทป
เกาเทป
ก็เอาเทป
เทปสุดท้ายแล้วค่ะวัน
เทปสุดท้ายละ
เทปสุดท้าย
ที่สิบเอ็ด
คือคือเขาโละชุดใหม่ใช่ไหม
เขาไม่ได้ล้อคือแบบว่าเจอแล้วอะไรอย่างงี้ คนที่แบบโอเคมัน
อ๋อ
อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
โอเคโอเคโอเค
เราก็ใช่สำหรับเขา เขาใช่สำหรับเราก็เลยออกไปเดท
อ๋ออืม
อ
อะไรอย่างงี้
เอาไปเดทกันนะครับยังไงก็
ืมออกไปเลย
ฝากคุณน้ำปั่นเดี๋ยวคุณน้ำปั่นก็จะมาเป็นพิธีกรในรายการไหนอีกทีเดี๋ยวก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่
ครับผมอ้าว
ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปอ้าวไหนฝากเพจข่าวข่าวเกาหลีอะไรไหมมีข่าวเพจของโลกออนไลน์ช่องฝากอะไรหน่อยไหม
กับวันนี้ อ๋อก็ยังไงก็ฝากฝากรายการข่าวกองหลีด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึง นะเป็นรายการที่
เพราะว่า น้องๆก็ยังเป็นพิธีกรใหม่อืมและ
ใช่แต่ก็ผลักดันเต็มที่
ฝึกหัดอยู่เราก็ใหม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเป็นรายการช่องไหนนะครับ
ข่าวกองหลีหรือพิธีกรขี้หลีนะ
อันนั้นมันผมครับไม่ใช่ <laughs> อย่าคุณอย่าไปว่าน้องเขาก็คอมเมนต์กันแรงๆหน่อยนะครับเบาๆหน่อยนะครับ
โอ้ยคุณไปบอกเขาเดี๋ยวก็มาอืมใช่
มันก็ดีน้องๆเขารับได้ครับบางอันที่เพราะว่าที่เขาคอมเมนต์มามันก็เป็นเรื่องจริง
พี่ไม่บอกเขาก็แรงอยู่แล้ว
ก็เหมือนเป็นอาจารย์นะสอนเรามาอีกทีนึงว่าให้เราต้องปรับยังไง
อืมนะ แต่ว่า เดี๋ยวคอยดูครับเพราะว่าเราเถียงกันเรื่องภาษาเกาหลีมากเรา
ใช่เดี๋ยวก็ตอนนี้ติดต่อละ
กำลังจะเชิญอาจารย์
ติดต่ออาจารย์เกาหลีคนหนึ่งมาอยู่
ที่ คนหนึ่งมาเป็นกูรู
นะครับ
ให้รับทราบกันไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับว่าคำออกเสียงนี้เป็นยังไงลักษณะยังไงจะได้เข้าใจเรียกถูกกันเนาะจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับก็วันนี้พวกเราสามคน
อืม ยืดยาวแล้ว
ก็จบก็จบเพียงเท่า
อย่า
จบข่าว
นี้เนาะ
เว่นเวอร์เลย
สรุปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามานะครับ
อ่า ใช่ก็ติดตามกับเทปหน้าต่อไปว่าเทปหน้าเราจะเอาข่าวเรื่องไหนมาเล่าอีกอ่านะฮะ
ครับผม นะครับผม
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวไปกินข้าว
วันนี้พวกเรา
สามคนต้องขอลา
Wolf New อ่ะยัง
ขอลาไปก่อน
อ่ะ
ไงนะ
ฟังหู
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 ไว้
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 หู
หู
หูนะครับสวัสดีครับ
อ่า
นี่ค่ะ
ว่ามันเป็น